สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่กันที่บูธ MG ในงาน Motor Expo 2024 นะครับปีนี้นะครับทางค่าย MG ได้ หลายรุ่นเลยครับไม่ว่าจะเป็นตัวข้างหลังผมนะครับนั่นคือ MG3 Hybrid Plus นะครับที่ได้รับรางวัล Car of the Year มาด้วยนะครับเรียกว่าคุ้มค่า นะครับไม่ว่าจะเป็นอัตราความสิ้นเปลืองการใช้งานต่างๆเนี่ยเรียกว่าโดดเด่นกันเลยทีเดียวสำหรับรถคันนี้นะครับรวมถึงรุ่นอื่นๆนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันครับว่า MG ปีนี้รถอะไรมาให้เราชมกันบ้างพร้อมโปรโมชั่นพิเศษอะไรกันบ้างครับ
ครับงาน Motor Expo ปีนี้นะครับ ปี 2024 นี้นะ MG เรามีไฮไลท์พิเศษก็คือ บูธเนี่ยภายคอนเซปต์ภายใต้ Empower the Future นะครับ มีไฮไลท์รถยนต์ 2 รุ่นด้วยกัน คือตัว อยู่ที่ข้างหลังผมนะครับ คือ IM6 แล้วก็ตัว Cyberter สีพิเศษนะครับ ตัว IM6 ก็ถือว่าเป็นรถที่เป็นอัจฉริยะนะครับ เราเรียกว่า Intelligent ESUV นะครับ ซึ่งเรียกว่าออกแบบเนี่ยมีดีไซน์ที่ค่อนข้างเน้นความสวยงามนะครับ คงความรถสปอร์ตนะครับ หลังคาลาดนะครับ ให้ความรู้สึกสปอร์ต แล้วก็มีความโดดเด่นกันเรื่องของสมรรถนะของเครื่องยนต์นะครับ แรงบิดเนี่ย 800 นิวตันเมตร แรงม้าเนี่ยมากกว่า 780 แรงม้านะครับ อัตราเร่ง0ถึง100เนี่ย เรียกว่า 3.48 วินาทีเท่านั้นเองนะครับ โมเดลนี้ก็มีจุดเด่นอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของระบบขับเคลื่อนเป็นแบบ 4 ล้อ หมายถึงว่าวงเลี้ยวนะครับแบบ 4 ล้อก็จะทำให้ เลี้ยวได้ในวงรัศมีวงเลี้ยวเนี่ยค่อนข้างแคบมาก นะครับ แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีตัวเราเรียกว่า Night Vision ซึ่งจะทำให้ เรียกว่ามองเห็นทัศนวิสัยเนี่ยในการขับขี่ในตอนกลางคืน แม้จะขณะฝนตกก็จะมองเห็นได้ชัดจากจอที่มีอยู่นะครับ ตัวนี้เนี่ยมีระบบชาร์จเป็นแบบ 800 โวลต์นะครับ เรียกว่า จาก 10 ถึง 80%เนี่ยในเวลา 18 นาทีนะครับ ก็เรียกว่าเป็นรถที่ให้แรงม้าแล้วก็มีสมรรถนะสูง รวมถึงระบบแบตเตอรี่ แล้วก็รวมถึงระบบชาร์จเนี่ยที่ค่อนข้างเร็วนะครับ ตัวนี้จะมีกำหนด เปิดตัวนะครับในช่วง ครึ่งปี แรกในปีหน้านี้นะครับ และนอกจากนี้นะครับตัวอีกรุ่นหนึ่งก็คือตัว Cyberster สีพิเศษของเรานะครับรุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นรถสปอร์ต roadster นะครับ ออกแบบภายใต้แนวคิดของตัวความเป็นรถสปอร์ตของ MG นะครับโดยเฉพาะนำ inspiration จาก MGB มานะครับตัวนี้เป็นสีพิเศษสีเบจกับหลังคาแดงนะครับสมรรถนะยังเหมือนเดิมนะครับ0ถึง100เนี่ยเพียง 3 วินาทีนะครับแบตเตอรี่ก็ยังเป็นเรียกว่า ให้สมรรถนะที่การใช้งานเนี่ยมากกว่า 500 กิโลเมตร นะครับนอกจากนี้นะครับเรายังมีพิเศษในบูธ MG ก็คือเราเรียกว่า New Year Super Deal นะครับเรามีแคมเปญพิเศษในดอกเบี้ยเริ่มต้นเนี่ยที่ 0% นะครับนาน 5 ปีนะครับพร้อมรับประกันนาน 3 ปี แล้วก็มีข้อเสนอพิเศษนะครับผ่อนสูงสุดเนี่ยนะครับเรียกว่า 5,000 บาทในเวลาแค่ 20 เดือน อันนี้เป็นการช่วยผ่อนนะครับแคมเปญช่วยผ่อน ก็ตั้งแต่วันที่ 29 พฤศจิกายนถึงวันที่ 10 ธันวาคมนี้นะครับที่ งาน Motor Expo นี้รวมถึงที่โชว์รูมรถยนต์ MG ทั่วประเทศนะครับ
ครับตอนนี้ผมอยู่กับแบรนด์รถไฟฟ้า MG นะครับตัวนี้เปิดตัวใหม่ก็คือเจ้า IM6 นะครับ IM6 นะครับนี่ตัวรถนะครับดูใหญ่โตเลยนะครับเป็นรุ่นใหม่ที่เปิดให้จองสิทธิ์ก่อนนะครับคือมีตัวนี้เป็นตัวท็อปมอเตอร์ขับหน้าหลังนะครับส่วนตัวนู้นนะครับเป็นมอเตอร์ เดี่ยวนะครับก็เรียกว่า700กว่าแรงม้านะครับ สามารถทำความเร็วได้สูงประมาณ200เลยนะครับ ก็ดูนะครับ นี่ไฟหน้ามีความสวยงามโค้งมนนะครับในสไตล์ของทาง MG เขานะครับแล้วคราวนี้นะครับมาพร้อมกับเบรกเต็มๆเลยนะนี่นะครับเป็นเบรกสีส้มๆที่เรียกว่าเป็นคาลิเบอร์ของ Continental นะครับ ดูรูปทรงของตัวประตูแล้วเนี่ยเห็นไหมเป็นโค้งมนนะครับแล้วก็มีการ ใส่แถบดำตรงนี้เป็นดำเงาเงานะตอนแรกคิดว่าเป็นตัวคาร์บอน Kevlar นะครับไม่ใช่ ไฟท้ายนะครับจะเป็นไฟท้ายแบบเส้นยาวเหมือนกันยาวนี่เลยนะครับยาวนะครับแล้วก็เป็นโลโก้ IM6 นะครับ สวยงามอยู่นะคันใหญ่คันใหญ่เขาบอกว่าราคา คาดเดาว่าไม่อยากให้เกิน2 ล้านเพราะถ้าเกิน2 ล้านก็ขายยากแล้วนะครับ ก็เป็นรถอีกหนึ่งคันแล้วกันนะครับที่เขานำมาโชว์ให้จองสิทธิ์กันก่อนนะครับซึ่งตัวนี้นะครับก็อย่างที่บอกครับว่านี่มอเตอร์หน้าหลังนะครับ เรียกว่าครบทุกอย่างเลยนะครับสำหรับเจ้า IM6 นะครับเรามาดูภายในกัน ภายในของเขานะครับนี่โลโก้นะสวยงามสวยอยู่นะหน้าจอนี่สไตล์ คล้ายๆกับตัวสมาร์ทโฟนเลยนะครับ ฟังก์ชัน shortcut รูปแบบต่างๆนะครับเป็นวัสดุที่ดีเลยนะ วัสดุนิ่มนะครับนิ่มไปทั้งหมดเลยนะครับมีเซ็นเซอร์ในการตรวจจับผู้ขับขี่ด้วยนะครับแล้วก็เบาะเนี่ย เป็นเบาะทรงที่เรียกว่าเน้นความหรูหรานั่งสบายแล้วกัน ตรงช่วงนี้ก็เป็นที่เก็บของนะนี่โล่งไปเลยนะไม่มีอะไรนะครับยังหาไม่มีอะไรนะครับตรงนี้เป็นจุดชาร์จนะครับ งานถือว่าโอเคนะว่าโอเคเนี่ยสวิตช์นี่อยู่นี่ สวิตช์การเปิดปิดประตูนะครับ กดปุ่มนะครับ ปึ๊บนะกดปุ่มปิดได้เปิดปิดได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นลำโพงนะครับ เป็นกระจกแบบไร้โครงนะดูนะเป็นกระจกแบบไร้โครงด้านหลังนะครับ นี่ด้านหลังกว้างนะ ผมว่ากว้างอยู่นะครับ กว้างอยู่นะครับ เรียกว่าน่าสนใจเลยทีเดียว ข้างบนนะครับเป็นหลังคากระจกนะครับ ไม่มีแผ่นปิด แต่มีความหนาของชั้นฟิล์มที่เขาติดมาให้ค่อนข้างเข้มเลยนะครับ เป็นสีตัดแสงมาแล้วนะครับ ตรงนี้คือพื้นที่ด้านหลังนะ มีช่องแอร์ให้นะ ตรงนี้คือเนี่ยฮะ ถือว่าน่าใช้นะ น่าใช้ ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้น ตัวเริ่มต้นก็คือเป็นมอเตอร์เดี่ยวนะครับ นี่พื้นที่สัมภาระด้านท้ายโหใหญ่นะ ใหญ่มากๆ นี่ผมยื่นสุดมือสุดมือชนเบาะนะครับ สุดมือชนเบาะนะ นี่นะครับ พับเบาะได้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ปิดปึ๊บ นี่นะครับ สวยงาม ไฟท้ายมันสวยดีนะครับ มีการเล่นกราฟิกตรงนี้ด้วยนะ เนี่ยที่ตัววัสดุเนี่ยครับIM6 ครับ ตัวนี้ก็เป็นเจ้า Cyberster ที่เป็นสีพิเศษนะครับ สีพิเศษนะ สวยนะครับ แล้วดูมีความหรูหรามากขึ้นเลยนะครับ เป็นประตูเปิดปีกด้วยนะ เป็นเขาเรียกว่าอะไรดี มีเอกลักษณ์ในการเปิดนะครับ เรียกว่าอาจจะต้องคำนวณหน่อยนะว่าเราไปจอดสถานที่อย่างไรนะครับ ไฟท้ายเขาจะเป็นเอกลักษณ์รูปลูกศรนะ เป็นลูกศรออกข้างซ้ายขวาเลยนะครับ ภายในก็เป็นรถแบบเรียกว่า 2 ที่นั่งนะ2ที่นั่งไม่สามารถ ทำอะไรได้เลยข้างหลังนะครับ ตัวนี้เป็นรถสปอร์ตโดยแท้นะครับ รถสปอร์ตโดยแท้ roadster นะครับ คอนโซลต่างๆเนี่ยสวยงามตกแต่งด้วยโทนสีแดงนะครับ สีแดงแล้วก็เนี่ยตรงนี้ก็เป็นสีเทาแดงนะครับ ตรงนี้ก็เป็นหนัง นิ่มๆ Alcantara ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้เป็นที่วางแก้วนะ คอนโซลกลางแล้วเป็นปุ่มกดหมดเลย หน้าจอนี่โค้งรับกับผู้ขับขี่เลยนะครับ เป็นประตูเปิดปีกนะนี่นะครับ ก็ สีพิเศษสวยดีนะ Cyberster ส่วนอีกคันหนึ่งนะสีดั้งเดิมที่เราเคยเห็นนะสีแดงก็จะมีอยู่แล้วนะครับ ด้วยความที่เรียกว่าโดดเด่นนะครับ แล้วก็ ขนาดรถที่มีขนาดกำลังดีนะครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ แถมมีเครื่องยนต์ ขุมพลังใหม่ก็คือขุมพลังไฮบริดของค่าย MG เนี่ยเรียกว่ามีสมรรถนะการใช้งานที่ดีมากนะครับ เพราะเราได้เลยไปทดสอบมาแล้วนะครับ ก็สามารถไปดูคลิปรีวิวเราได้นะ ตัวนี้นะครับก็เป็นตัว MG นะเป็นตัวสไตล์ 5 ประตูนะครับ แล้วก็ภายในก็ไม่ได้คับแคบนะ ภายในกว้างนะ การตกแต่งต่างๆเนี่ยถ้าใครคุ้นชินกับรถไฟฟ้าของเขานะครับ ซึ่งเป็นจุดเด่นของทาง MG แล้วเนี่ยพวงมาลัยหน้าจอต่างๆ คอนโซลเนี่ยจะคล้ายคลึงกันนะครับ เรียกว่าฟังก์ชันต่างๆเนี่ยเรียกว่ายกจากรุ่นพี่มาเลยนะครับมาใส่ในรุ่นนี้ทั้งที่ตัวนี้นะครับเป็นตัวน้องเล็กนะครับน้องเล็ก น้องเล็กที่เรียกว่ามีมาให้ใช้งานกันนะครับสำหรับเจ้า MG3 Hybrid Plus นะครับ ก็มาดูกันได้นะครับที่บูธ MG นะครับก็ยังมีการตกแต่งในสไตล์ของความสวยงามนะครับของ MG3 Hybrid Plus เนี่ยมาให้กันดูนะเป็นแนวทางนะเนี่ยเป็นการโหลดนะครับเรียกว่าเนี่ย นะซุ้มล้อนี่เบียดเบียดกันเลยนะครับสวยงามนะครับ เรียกว่า เป็นแนวทางในการแต่งนะครับบางครั้งลูกค้าซื้อไปอาจจะไม่เห็นนะครับว่าจะต้องแต่งยังไงให้มันมีความสวยงามสำหรับเจ้า MG3 Hybrid MG นะครับนอกจากรถไฟฟ้าอะไรแล้วก็ยังมีรถสันดาปก็มีนะครับนี่ MG5 นะครับ ก็สวยงามเป็นรถนั่งนะครับ ที่มีรูปแบบที่สวยงามสปอร์ตอยู่เหมือนกันนะครับตัวนี้ก็นะเห็นไหม สวยงามนะครับเป็นรถซีดานนะ รถซีดานนะครับ ภายในเรียบร้อยนะครับมีการตกแต่งสวยงามนะครับในสไตล์โทนตัดแดงนะ ก็เรียกว่ามาเลือกกันได้นะครับการรับประกันยาวนานเหมือนกันนะครับนี่นะครับคันนี้ก็เป็น 669,000 บาท มี 900 ด้วยนะครับรับประกัน 4 ปี 120,000 กิโลเมตรนะครับ ครับมาที่คันนี้ก็คือรถไฟฟ้ายอดนิยมนะครับของทาง MG นะครับคือ MG4 นะครับตัวนี้ก็เรียกว่ามีการตกแต่งเพิ่มเติมนะมีคิ้วมีอะไรต่างๆเพิ่มขึ้นมานะครับ คันนี้ก็ 889,900 บาทนะครับแต่ตัวนี้เนี่ยเพิ่มเติมพวกชุดแต่งต่างๆมาให้ดูสวยงามเป็นแนวทางนะครับตัวนี้ตัวเดิมนะตัวนี้เดิมแต่ข้างล่างเนี่ยเพิ่มขึ้นมานะครับเนี่ยแล้วก็ล้อแม็กเปลี่ยนใหม่นะครับแล้วก็สเกิร์ตข้างนะครับที่เพิ่มขึ้นมานะครับภายในก็ยังเหมือนเดิมนะภายในสวยงามในสไตล์ของ MG โทนเบาะโทนนี้ถ้าใครชอบก็เลือกรุ่นนี้ถ้าใครชอบโทนดำไปอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่เขาจะมีกันนะครับ ครับ ก็คือรถไฟฟ้ารุ่นหนึ่งนะครับของค่าย MG นะครับแล้วก็นี่รุ่นนี้นะครับคันนี้นะ คันนี้จะเป็นรถที่เรียกว่าไฮไลท์อีกรุ่นหนึ่งของทาง MG นะครับสีนี้จะมีสีที่เป็นตัวเริ่มต้นที่เรียกว่าราคาจับต้องได้นะครับก็คือ 590,000 นะครับ 9,000 นะครับก็เรียกว่าเป็นราคาที่จับต้องได้นะจับต้องได้แล้วก็คุ้มค่ามากๆสำหรับรถไฟฟ้า 1 คันนะครับที่เราจะซื้อแล้วก็มีรับประกันแบตเตอรี่นะครับ ไม่มีค่ายไหนให้ง่ายๆนะตรงนี้นี่ Lifetime Warranty แบตเตอรี่ก็คือเรียกว่าใช้กันจน หมดอายุขัยของมันนะครับตัวนี้นะครับก็เนี่ยราคาเดิมขนาด 700,000 กว่าแต่ราคาโปรโมชั่นเนี่ย599นะครับตัวนี้ก็คือ MG4 นะครับ
อีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ได้รับความสนใจไม่แพ้รุ่นอื่นนะครับก็คือเจ้า Maxus 7 นะครับซึ่งเป็นรถ MPV ไซส์กำลังดีเลยนะครับก็เปิดราคาสุดพิเศษมาที่ 1,599,900 บาทนะครับเป็นแบบนำเข้าครับ CBU ตัวนี้นะครับก็เป็นแบบ 7 ที่นั่งนะครับเรียกว่า มาพร้อมกับแบตเตอรี่ 90 กิโลวัตต์อาวนะครับ วิ่งระยะทางได้ถึง 570 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน NEDC นะครับ ชาร์จ DC ได้ถึง 120 กิโลวัตต์นะครับ รับประกันแบตเตอรี่ตลอดอายุการใช้งานเช่นกันครับ
สำหรับเพื่อนๆที่สนใจรถยนต์ MG นะครับก็สามารถมาเยี่ยมชมได้ที่บูธ MG ในงาน Motor Expo ครับ